เราต้องมาเทหาสาเหตุนะครับ อันนี้อาการหนักอยู่ กระถางนี่ไม่ต้องใหญ่มากครับ ใช้กระถางเล็กๆก่อน นะครับกาบมะพร้าวมันจะขาวมันต่างกัน อันนี้ดำเลยดำปีเลยเนี่ยสันนิษฐานผมดูแล้วน้ำเยอะเกินนะครับ อันนี้ต้องห้าสิบห้าสิบนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ส่วนใหญ่ผมจะทาไว้เพื่อ ไอ ให้แผลที่เราตัดแห้งไวนะครับ ส่วนต้นที่สองนะครับพลูระเบิดด่าง เราต้องมาเทหาสาเหตุนะครับ อันนี้อาการหนักอยู่ แต่ยังโชคดีที่ยังมีเขียวๆอยู่นะครับ ต้องเทดูรากก่อนนะครับ นี่ครับ เรามาเทกันนะครับราก ต้องหาสาเหตุก่อน กระถางนี่ไม่ต้องใหญ่มากครับ ใช้กระถางเล็กๆก่อน รอมันรากเยอะๆก่อน ค่อยขยับขึ้นทีนิดทีนิดแล้วค่อยกระถาง อันนี้มัน มันมันเยอะนะครับ โอ้โห วัสดุผมดูเนี่ย เป็นเปียกกาบมะพร้าวเลยนะครับ ดำมาก ปกติมันกาบมะพร้าวของผมมันจะ สีมันต่างกันเลยนะครับ นะครับ กาบมะพร้าวมันจะขาวมันต่างกัน อันนี้ดำเลย ดำปีเลยเนี่ย นะครับ เห็นไหม นะครับ เปียกมะพร้าวมันดำปีเลยเนี่ย เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้ไม่โตนะครับ นะครับ เน่าไปละ หนึ่งใบ โอ้โห โอ้โห ดินนี่ไม่นั่นเลยนะครับ สันนิษฐานผมดูแล้วน้ำเยอะเกินนะครับ ดิน ดินไม่ ไม่ ไม่มีดินเลยไหม เป็นกาบมะพร้าว ระบายน้ำไม่ดี ทำให้รากเน่านะครับ เดี๋ยวต้องดูรากก่อน โอ้ นี่นะครับ รากแทบไม่มีเลยนะครับ ตอนเนี้ย อาการหนักเลยนะครับ อันนี้ต้องห้าสิบห้าสิบนะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดไหม พอดีลูกค้าเอามาให้ช้าหน่อย เอามาให้ช้าแล้วทำการเนี่ยครับ ไอ้พวกเนี้ยต้องเอาออกหมดเลยนะครับ นะครับ รากไปหมดแล้ว โห นะครับ รากไปหมด ไม่มีรากเลย รากเน่าเลย อาการหนักเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวผมก็จะถ่ายรูปไปให้ลูกค้าแล้วก็ ให้ให้เผื่อใจไว้นะครับ ห้าสิบห้าสิบ ก็ทำไงได้ครับเนี่ย เอามาให้ผมช้าไปหน่อย แทนที่จะมาให้ไวกว่านี้ เดี๋ยวผมต้องถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปแล้วส่งไปให้ นะครับ รากเลย มันไม่มีเลยครับ อันดับแรกล้างเลยนะครับ นะครับ ล้างด้วยน้ำเปล่าที่สะอาดนะครับ พอล้างน้ำเปล่าที่สะอาดแป๊บนะครับ พอล้างน้ำเปล่านะครับ เราก็นำปูนแดงมาทา ปูนแดงนี่ช่วยป้องกันเชื้อราได้นะครับ ลองไปอ่านสรรพคุณดูนะครับ เป็น มีประโยชน์มากมายนะครับ ห้ามแผลห้ามเลือดอะไรนะครับ คนแก่ไว้กิน นะครับ กับหมาก ง่ายสุดก็ต้องทาปูนแดงนะครับ ผมจะไม่ใช้ยา กันเชื้อราอะไรนะครับ พอดี ผมไม่แน่ใจเหมือนกันตัวไหนดีครับ ไม่เคยใช้ เดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมถามเจ้าของสวนมาให้นะครับ ว่า ไอยากันเชื้อราเป็นยังไงนะครับ ใช้ตัวไหนดีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวนี้แหละนะครับ จับไปเลย ผมไปอ่านในเน็ตนะครับ มันบอกว่าปูนแดงอ่ะ มันจะช่วยในการเร่งรากให้ให้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่เคยได้ลองนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทาไว้เพื่อ ไอ ให้แผลที่เราตัดแห้งไวนะครับ ทำการตัดแห้งไว นะครับ ทาไปเลยนะครับ เดี๋ยวแล้วก็รอแห้งก่อนนะครับ อันนี้ก็เยอะเกิน <laughs> ทิ้ง กัน กันเน่า อันนี้ก็หลอดนะครับ มันพร้อมที่จะงอกแล้วนะครับเนี่ยหนึ่งหลอดนะครับ แต่รากมันเน่า คือ เดี๋ยวรอแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิเคราะห์วัสดุปลูกกันนะครับ นะครับ วัสดุปลูก คล้ายกับ เปลือกมะคล้ายกับเปลือกมะพร้าวผสม ไอ้ดินนะครับตัวเนี้ยมันไม่รู้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นดินอะไรนะครับตัวเนี้ย ผมเคยทำไว้แล้วแหละ ซื้อมาต้นหนึ่งแล้วก็ตาย โคตรเสียดายเลยที่ผมใช้ดินหลังจากนั้นผมจะไม่ใช้ดินแบบนี้เลย นะครับ อันนี้เพอร์ไลน์แล้วก็ขุยมะพร้าวแล้ว ผมน่าจะเป็นดินนะครับ ผมไม่รู้ว่าดินอะไรนะครับ ที่ผสมมาเนี่ยอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เอาทิ้งนะครับ กระถางเก็บไว้เอาทิ้งแต่ดินนะครับ นะครับ เวลาใช้ก็ระบายน้ำดีๆนะครับ เพราะว่าเรารดน้ำทุกอาทิตย์หรือว่าทุกสองวันอยู่แล้วนะครับ ผมทาปูนแดงแห้งแล้วนะครับ ก็ทำการลงไอ้ปลูกต่อนะครับ เนี่ยกระถางที่นำเอามามันใหญ่เกินนะครับ ไม่ต้อง เอาใหญ่มากนะครับ ก็เอากระถางเล็กๆพอ พอรากมันเต็มนะครับ เราค่อยย้ายไปลงกระถางใหญ่นะครับ ก็เป็น step step ไปไปนะครับ คือกระถางใหญ่อะ เลยอ่ะมันจะทำให้ต้นไม้รากเน่านะครับเราให้ปุ๋ยให้อะไรมันจะ ดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ อันนี้เรามาทำการปลูกเปลี่ยนวัสดุใหม่นะครับ ก็ใครอยากรู้ว่าต้นนี้รอดไม่รอดก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตไว้นะครับ ในวิดีโอ อีก ประมาณเดือนผมดูแล้วต้นเนี้ยประมาณสามเดือน ถึงจะทำรากนะครับถ้ารอด สองถึงสามเดือนอ่ะ ซื้อมาใหม่ๆรากเยอะนะครับ พอ นานๆไปปุ๊บมันใบ ใบมันช้ำแล้วก็ ทางลูกค้าก็ไม่รีบเปลี่ยนดิน ไม่รีบเปลี่ยนดินแล้วก็พออาการหนักๆเขาก็ทักมาหาผมว่าเนี่ยอนุบาลได้ไหมอย่างเงี้ยผมว่าโอเค แต่ต้องรื้อดูรากนะครับแกว่าได้ อันเนี้ยผมก็ทำการรื้อดูรากพอรื้อดูรากปุ๊บ โอ้โหรากแบบ ไปหมดเลยนะครับ ก็ตอนเนี้ยมันห้าสิบห้าสิบนะครับ ภาวนาไม่ให้แบบตายนะครับตอนเนี้ยเดี๋ยวผมรดน้ำแล้วก็ทำการอบต่อนะครับ เพื่อให้ ไอทำรากนะครับ เพราะว่าอากาศด้านนอกด้าน อากาศด้านนอกมันสวิงนะครับ น้ำ สเต็ปเดิมครับน้ำต้องเป็นน้ำสะอาดนะครับ ถ้าน้ำ ไอเค็มหรือว่ามีคลอรีนก็จะทำให้ต้นไม้ตายได้นะครับ อันนี้ผมจะล้าง ดินให้น้ำไหลผ่านไปเลย นะครับ สิ่งสกปรกออกนะครับ นะครับมันจะขาวมากเลยวัสดุปลูก แล้วก็ทำการใส่ถุงอบต่อนะครับ สไตล์ผมก็อบควบแน่นอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าผมไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ ไม่มีเวลาดูแลอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งกลับมาห้องทีหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งกลับมาห้องทีหนึ่งอย่างเงี้ยครับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันก็ ตายพอดีนะครับหนึ่งอาทิตย์ ก็ง่ายสุดก็นี่แหละจับใส่ถุงเนี่ยแหละครับ ก็ใครอยากรู้ ผลที่ผมทำการอนุบาลก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตวิดีโอลงไปนะครับ ก็ตึงๆไว้นะครับเดี๋ยวสักพรุ่งนี้มันก็ที่ตึงๆมันก็หย่อนลงแล้วนะครับ ตึงๆไว้เพราะว่าทำการควบแน่น ก็หนึ่งเดือนหลังจากนี้ผมจะอัปเดตวิดีโอให้ อัปเดตอาการของต้นพลูระเบิดด่างตัวนี้นะไว้ให้ดูนะครับ เรื่อยๆนะครับ ถ้าแรกๆถ้ารู้ว่าใบไหม้รีบๆเปลี่ยนดินเลยก็ได้ครับ ส่วนใหญ่ไม้ฟอกอากาศผมจะไม่ใช้ดินปลูกเลย เพราะว่าไอ้ผมลองมาแล้วแหละใช้ดินปลูกโอ้โหเดือนหนึ่งก็งอกใบหนึ่งตอนนี้ ไอ้ม่อนเหลือง ผมใช้แบบโป่งๆสูตรผมอะที่ผมทำไปอะตอนนี้เดือนหนึ่งผม เก็บสองใบเลยอะนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากรู้ผล การอนุบาลของต้นพลูระเบิดด่างของต้นนี้นะครับก็กดติดตามไว้นะครับหรือว่ากดไลค์กดแชร์ไว้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอัพวิดีโอและอาการของน้องลงไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ